กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นสารถี ฝันเห็นคนขับรถ ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นสารถี คนขับรถหรือคนขับรถม้า ขับเกวียนที่ลากด้วยลา ม้า หรือวัว ผู้ขับขี่นั้นถือสายบังเหียนควบคุมอยู่ คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า คุณกำลังจะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือถ้าหากว่าคุณได้ประกอบอาชีพค้าขาย การค้าของคุณกิจการของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ ดังนั้นแล้วการฝันเห็นสารถีหรือฝันเห็นคนขับรถม้า จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นสารถีในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นสารถีในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นสารถีในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นสารถีในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นสารถีในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นสารถีในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นสารถีในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นสารถีหรือคนขับรถ หรือคนขับรถม้าได้แก่ สี่หก สี่เก้า สี่สองหก สี่สามหก และ สี่สี่เก้า ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ